ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม shogun สอง Total War นะครับ ภาคหลักอยู่กับตระกูลดาเตะ ก่อนที่จะไปชมคลิปใน part ที่เจ็ดนี้ผมจะขอบอกว่า part ที่เจ็ดจริงๆแล้วอัดแล้วนะครับ แต่ว่าไฟล์เสีย บุกปราสาทซาโดะอย่างเมามันนะครับ กับพลธนูหกกองแล้วก็ทหาร แล้วก็ได้รับชัยชนะมาก็กำลังซ่อมเมืองนะครับ แล้วก็ตัดจบ part ไป แต่ตอนอัพคลิปนั้นไฟล์ดันเสียก็ขออภัยด้วยหัวเสียนิดนึงแหละนะครับ ก็ มาต่อกันใหม่ครับตอนที่เจ็ด อีกรอบ แต่ว่ารอบนั้นไม่ได้ลง ซาโดะเป็นของเราแล้วต่อไปก็จะเป็นอิจิโกะนะครับ โอเคอิจิโกะก็เป็นของฮอนมะนั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวฟุกุชิมะทหารก็มีทหารเฝ้าอยู่ โอเค เดี๋ยวเราบุกซาโดะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะย้ายทัพกัน ก่อนที่จะย้ายทัพเดี๋ยวให้ทหารฟื้นฟูกำลังก่อน แล้วก็ พอย้ายทัพออกมาแล้วเราจะสร้างโบซามูไรด้วยนะครับ โอเค โบซามูไรไว้สักสี่กองเฝ้าเมืองนี้ไว้ ก็โอ้โห ทัพเรือโดดเดี่ยวเลยสินะ เดี๋ยว ให้อ่า ดาเตะซเนโมโตะมาตีทัพเรือดีไหมนะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจ สามสิบห้า ขึ้นไม่ได้ ต้องมาขึ้นตรงนี้ ไม่เป็นไร ตีเรือ ตีกองเรือ กองเรือหายไปแล้ว auto battle เลยได้ไหมเนี่ย ต่างเราเยอะกว่า auto battle อ๋อเราเสียเรือหนึ่งลำเลย ไม่เป็นไร กลับมา เดี๋ยวจะซ่อมเรือด้วย ขอจบ turn ก่อน เงินเราก็ upkeep สูงขึ้นนะครับ เพราะว่า เราจะซาโดะได้ก็มีเหมืองทองด้วยเนาะ ก็เลยแบบ ได้เยอะ ซ่อมเรือมา แค่ turn เดียว โอเค อันนี้จะอัพเป็นอะไรดี เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ ผมคงได้ลบวัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนศาสนา clan ละ เอ่อ อัพปราสาทมาอีก เป็นเลเวลสองนะ ปราสาทรอง ก็อยากจะให้เป็นเลเวลสองทั้งหมดนะครับ โอเค อัพมา เลเวลสองอัพมาก็เพิ่มค่าเอ่อ food ค่าแบบ กินแบบข้าวไปกี่กระสอบก็ อย่างละสองเราอัพมาสองก็เหลือสอง เป็นสี่แล้วสองนะ ก็ได้แต่รอครับ เราจะไปยึดอิจิโกะกัน และทัพหลวง ก็จะ กองทัพหลักเราก็จะขึ้นเอ่อ ขึ้นเหนือไปที่ปราสาทหลัก อีกสัก turn ไหม <coughs> เรือซ่อมเสร็จแล้ว ตรงนี้ศาสนาคริสต์เพิ่มขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะ ก่อกบฏด้วย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนศาสนาด้วยนะ จริงๆแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องใช้พลธนู ธนูสามหอกสอง ธนูสามมาหอกสอง ธนูสามหอกสองตรงนี้ส่วนตรงนี้มีทหารเฝ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี คนธนูซามูไรเฝ้าอยู่ แค่นี้พอ มาชล็อกเอาไว้ก่อนนะ ก็อีกสัก กี่ turn ดี อีกประมาณห้า turn เดี๋ยวเปลี่ยนศาสนากันอิจิโกะก็คงถูกยึดแล้ว โอเคจบ turn ไปครับ ซาโดะมีเหมืองทอง ซึ่งดีกับเรา ดีกับเรามากๆ อีกสัก turn นะ อีกสัก turn ฮัตโตริ ตัวนี้จบ clan ไปแล้วอู้หู มาทำอะไรตรงนี้ มานี่ มาสอดแนม ปราบไป ปราบกบฏ อันนี้เน้น supply support นะ เดินทางไกลเอา อืม movement melee attack command melee attack bodyguard command แล้วกัน อ่ะ อีกหนึ่ง turn ครับในกินาตะ น่าจะรักษาตัวเสร็จพอดี วัดตรงนี้เดี๋ยวลบไปก่อน เราจะมีแค่ market เอ่อโรงซามูไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ เฮ้ยวัดก็เอาไว้ก่อนดีกว่า ใจเย็นๆ ตอนนี้ใจเย็นก่อน อืม อัพตัวนี้เสร็จเดี๋ยวคงได้อัพมาตรงนี้สินะ เอ๊ะแต่ตรงนี้มีแล้วนี่วัด คงมาอัพตรงนี้นะ ไดเมียวเฮอร์เนอร์ ไดเมียว เอ่อ diplomatic revision ก็เดี๋ยวรอก่อน
Let us speak then of matters of
โฮโจ ใส่หัวกับ ใส่หัวกับปราสาทไปโฮโจจะมาขอเป็นอะไรนะ แหมก่อนหน้านี้แบบ ก่อนหน้านี้แบบร้อนเฉากับทาเคดะ โฮโจกับทาเคดะแบบ ก่อนหน้านี้แบบร้อนเฉามาก โอเคปราสาทสร้างเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวสร้างมา พลธนูสาม อันนี้จะใช้เป็นพลธนูซามูไรพิเศษหน่อยเพราะว่าเฝ้าเหมืองทอง แล้วก็ หอกอีกสองโอเค ที่จริงใช้พลธนูธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าแบบเยอะๆหน่อย แต่ก็ใช้พลธนูซามูไรแหละนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หก สอง สิบสองก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหมือนกันแต่เพิ่มมา งั้นเอาเป็น พลธนูนี่หกกองไหม พลธนูชาวบ้านมาหกกองเท่ากับอันนี้สอง โอเค ดีเหมือนกัน แต่ก็ อโมเนียม ammunition ยี่สิบ ammunition สามสิบแปด เท่ากับสี่สิบสองเท่าแต่อันนี้จะดีกว่าแม่นกว่า อัพเป็นซามูไรเถอะ สามแล้วก็หอมอีกสองโอเค ปะเคลื่อนทัพได้ อิจิโกะเป้าหมายต่อไป ขึ้นฝั่งอิจิโกะตรงไหนได้บ้างนะ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน โอเคนี่มาแล้วโอ้โห เจ้าไปอยู่ไหนมาอิจิโกะ ปราบซะไม่ใช่กบฏปราบศัตรู ไปฟุกุชิมะ โอ้นี่ได้ auto battle แน่เนี่ย เมืองไม่มีทหารเลย ก็จะได้ยึดอิจิโกะแล้วนะครับตรงนี้เราก็จะได้แนวป้องกัน ทั้งทางทะเลนะครับ เกาะทางทะเลนะครับซาโดะแล้วก็มีฮอนมะ ทัพเรือพอเสร็จแล้วผมจะมาคุ้มกันที่ซาโดะนะครับ ตรงนี้แหละ เฝ้าๆแถวนี้ไว้นะครับ ทัพเรือทะเลเหนือ เหมืองแร่ตรงนั้นก็จะเป็นของเรานะครับค้าขายแร่นะครับ แต่เราก็คงไม่ไปยึดหรอกนะ มิยากิ ยูอาเตะ คริสเตียนยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ สักพักจะเปลี่ยนศาสนา รออีกสัก turn ไหมอีกสัก turn ดีกว่า อีกสัก turn สอง turn แน่นอนครับเรายึดอิจิโกะ ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ เรายึดอิจิโกะได้ก่อน ดาเตะเทรุมเนะโอ้ เกิดมาแล้วสินะ หมายถึง กำลังเป็นซามูไรเต็มตัว มา บุกมาเลย auto battle โอ้อิจิโกะมา ไม่มีทหารเฝ้าเมืองกด auto battle เลยนะ โอเค loot ห้าพันเลยนะแต่ไม่เอา เราทำเพื่อประชาชน ตรงนี้มีอะไรบ้างปราสาทเลเวลสองเราขอเผาไปก่อนเลยนะ เผาไปก่อน อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเอาเป็น พลธนูธรรมดาละกัน กับทหารหอก พลธนูธรรมดากับทหารหอกจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง market เพื่อเพิ่มค่าเงิน แล้วก็ทหารธนูอีกเอ่อสามทหารหอกสอง โอเคได้ เรือก็ไปนู่นเลย ฟอร์ทิซาโด ทัพเรือ ตอนนี้กำลังยึดได้เดี๋ยวฟาร์มมา สร้างฟาร์ม โอเค เราจะเรียบร้อยแล้ว ทหารเฝ้าเมือง กี่ turn อีกสอง turn ก็เดี๋ยวน่าจะไม่มีปัญหาละ เปลี่ยนเลย ดาวเตะเข้าสู่คริสเตียนแล้ว แล้วแบบเฮอร์เนอร์ไดเมลเฮอร์เนอร์ก็ลดมาเหลือสองนะครับ แต่ดาเตะเทมรูปนี้ก็รุ่นต่อไปก็ จะดีหน่อยเนาะ โอเค ทุกเมืองได้เปลี่ยนศาสนาเลย สร้างโบสถ์มา เผาวัดเก่าออกนะครับ สร้างโบสถ์มา กำลังสร้างโบสถ์ อันนี้สร้างโบสถ์เลยดีกว่า market ที่หลัง อันนี้กำลังลบนะ เอออันนี้เราต้องแบบ มาออกสักหนึ่งกองอ่ะเพื่อที่จะสร้างโบสถ์นะ เอาออกหนึ่งกองเพื่อที่จะสร้างโบสถ์แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไม่มีโบสถ์ดีกว่า เออ เพราะว่ายังไงเมืองนี้จะเป็นเมือง supply ทหาร ยังไงก็จะเป็นศาสนาคริสต์อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาพระมาจี้เมืองนี้ก็ได้ พระคริสต์พระคริสต์คริสต์ โอเค เรือเล็กนี่มาไงใส่ตอนยึดได้ โอเค อันนี้ก็น่าจะลบทำลายโอเค จบ turn ไป ใช่ลืมดูในส่วนของนันบาน trade port นันบาน quarter มาแล้ว นี่ไง สี่พัน เลยนะ สามารถสร้างเรือฝรั่ง ที่มีอานุภาพร้ายแรงได้ มา สร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์ให้ทั่วถึง อันนี้ก็สร้างเป็น market อันนี้โบสถ์สร้างยังกำลังสร้าง ไม่มีโบสถ์ก็ไม่เป็นไร ประชาชนศาสนาพุทธเริ่มลดลง ทหารเฝ้าเมืองน่าจะเพียงพอนะ เมสเกะ ยังไม่ได้อัพนี่ โอเค เมืองไหนเมสเกะยังไม่ได้อัพบ้าง นินจานี่รออีกหนึ่ง rank นะ เมสเกะตรงนี้สามคนเลยเฝ้าตรงนี้ ให้เมสเกะมาเฝ้าอ่ะเมืองนี้แล้วก็เมืองนี้ด้วยดีไหมนะ ฟุชิมะด้วย เมืองนี้ก็น่าจะมีเมสเกะเฝ้าด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี market ละ เดี๋ยวก็สร้างได้เฝ้าที่ซาโดะเดี๋ยวมีคนยักยอกทอง <laughs> โอเคทหารอีกหนึ่ง turn ก็มีอีกหนึ่ง แต่รู้สึกว่าจะเริ่มติดลบแล้วนะครับแต่ละเมือง คอยดูว่าจะเป็นอย่างไร ขอจบ turn ไปก่อน เสียดายคลิปที่อัดไปแล้วนะครับฉากปราสาทบุกซาโดะมันมาก พลธนูไฟนี่สุดยอด The Black Sea เอ้ย The Black Ship Black Ship อยู่ไหน เราสามารถปล้น Black Ship ได้นะเพื่อเป็นเรือของเรา โอเค ศาสนาก็จะ รุ่งเรืองสินะ บวกค่าความสุข ค่าความสุขบวกค่าความสุข บวกค่าความสุขมา นี่ยังไม่เสร็จ รับไม่เสร็จสินะ ความสุขหก ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ มาแล้วได้แล้ว มาเก็ต เดี๋ยวทัพหลักต้องขึ้นไป เอ่ออิวาเตะนะ ต้องให้ทหารมาเฝ้าฝั่งเนี้ยฟุกุชิมะ แบ่งทหารไปเฝ้าฝั่งโน้นได้ไหม อิจิโกะ อืมไม่เอา เดี๋ยวทัพหลักเรายืนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ จะมีแค่กองทัพเอ่อกองทัพเอ่อใหญ่กองทัพหนึ่งอยู่ที่ฟุกุชิมะ กองทัพเราก็จะเคลื่อนมาบุกฝั่งนี้นะครับ จะเริ่มจากเมืองเหล่านี้ แล้วก็ตีไปถึงภาคกลาง พอตีเรื่อยๆเงินอ่า income clan income ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ สร้างทหารไปเสริมเรื่อยๆเนาะ ก็น่าจะยึดถึงภาคกลางได้ไม่ยาก ถ้าโฮโจเพลียงพล้ำเหรอ ฝั่งนี้เป็นทาเคดะ ทาเคดะทาเคดะเป็นโชกุนเหรอ โอ้ เมืองไคตีแตกหรือยัง เมืองไคถูก โฮโจเฝ้าอยู่นะ เนี่ยเมืองไคนอร์ชินาโน เซาชินาโน ถ้าเซาชินาโนเป็นของโฮโจเมื่อไหร่ ภาคกลางนี่ แต่ว่าไปโช ไปโชเป็นพันธมิตรกับใคร อืมพันธมิตรกับ แคว้นเนี่ย แคว้นยามานะแต่ว่าทำสงครามกับโฮโจแน่นอนไปโชแล้วก็น่าจะโดนตีด้วยแล้วตรงนี้ก็เป็นของเบโช เบโชทำสงครามกับเราไหมไม่นะ เราก็ไม่ควรตีเบโชก่อนแต่ว่าให้โฮโจยึดเบโชตรงนี้ แล้วก็ยึดนอร์ชินาโนมา นอร์ชินาโนอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมอ๋อเนี่ยนอร์ชินาโน นอร์ชินาโนจะเป็นเส้นทาง แบบภูเขาล้อมรอบมีทางไปไม่กี่ทาง ถ้ายึดนอร์ชินาโนได้ก็คุมได้คุมเส้นทางแถบภูเขานี้ได้นะ แต่ถ้าจะคุมเส้นทางจริงๆก็ฝั่งนี้ครับ โอวาริมิโนะนะครับ โอวาริกับมิโนะ แล้วก็อิจิเซนอิจิเซนนี่แค่เมืองเดียวก็กันได้แล้ว นะแล้วสุดท้ายเราก็ไปล้อมเกียวโต แล้วยังไงก็ต้องบุกเซสึอยู่ดีนะครับ บุกปราสาทโอซาก้า เพราะว่าในแคมเปญมีบอกว่าให้บุกยึดเซสึด้วยใช่ไหม ไม่มีนี่ก็แค่บุกยึดเกียวโตโอเค เราก็ต้องยึดได้ยี่สิบห้าเมือง ก็ตรงนี้มีหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คือจะยึดแค่ยี่สิบสี่เมืองเดี๋ยวเราต้องคำนวณดีๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือ ยึดยังไงก็ได้ให้ถึงเอ่อให้ถึงใกล้เกียวโต นะครับ ให้ได้ยี่สิบห้าเมืองเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โอเค เมืองแถบๆนี้จะไม่ได้ยึดนะ ถ้างั้น พอยึดเกียวโตปุ๊บได้ยี่สิบห้าเป็นโชกุน ด้วย เราก็จะชนะทันทีแต่ถ้า ได้ยี่สิบห้าเมืองแล้วแต่ว่าเรายังเป็น ยังไม่ได้เป็นโชกุน ยังไม่ victory ก็มีสิทธิ์โดนรุมสูงทุกแคว้นจะมารวมตัวรุมที่เรานะครับ ช่วงนี้มีการหาเสียงต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงเข้าไมค์เมื่อวานก็ใช่ ถ้าใครดูนะครับแต่ผมกลัวที่สุดคือเสียงเพลงเข้าไมค์นี่ผมกลัวว่าลิขสิทธิ์มันจะเข้าไมค์นะครับอะไรประมาณนั้น ผมก็ต้องไปไล่ลบนะถ้ามันมา ลิขสิทธิ์อะ โอเค เดี๋ยวจบอีกเทอร์นึงแล้วกัน ฝั่งอิจิโกะ ฝั่งอิจิโกะผมคิดว่าต้องใช้ทหารคุมเยอะนะ ฟุกุชิมะแต่ทุกเมืองนั่นแหละ แต่อิจิโกะรู้สึกโดดเดี่ยวมากชิโมซึเกะ ของโฮโจโรตีชิโมซึเกะมาฝั่งเอ่อชิโมสะชิโมสะมาแล้วก็ตี โมซาจิโมซาชิสิ โมซาชิมาก็ ซารุกะ แต่ถ้าไม่ตีเมืองรอบข้างก็ส่งทหารมาตีเมืองคืออยู่ดีนะ ไม่เป็นไร ยึดไปทีละอย่าง แบบให้มันมั่นคงอะเนาะ โชโชคุเบะตีกับทาเคดะแล้วซาโดะทหาร โอเคโบสถ์เสร็จอีกแล้วสองที่นะ ยูเซนกับมิยากิ ซาโดะโบสถ์อีกสาม turn มาถึงโบสถ์เลเวลสอง ยูโกะก็เช่นกันน่าจะพร้อมๆกันนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตรงนี้ คริสเตียนของแคว้นเราเป็นไงบ้าง ก็สำหรับ ตอนที่เจ็ดก็ เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะเดี๋ยว part หน้าเรามาวางแผนกันใหม่ว่าจะบุกยึดยังไงอีกเพราะว่าตอนนี้เราได้ที่มั่นก็โอชูที่จริง โอชูน่าจะเป็นส่วนของตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าเมืองนี้นะครับโอชู โอชู นะครับ ก็ทางเหนือนะครับทางเหนือทั้งหมดก็เป็นของเราแล้วนะครับมีภูเขา มีแนวภูเขากั้นมีช่องเขาตรงนี้เข้านะครับ ที่จริงได้แค่ฟุกุชิมะก็กันเมืองได้แล้วนะ แต่เราจึงยึดอิจิโกะด้วยเพราะว่าเป็นของฮอนมะเมื่อกี้ใช่ไหมส่วนโฮโจ โฮโจรู้สึกว่าตอนนี้ ทำสงครามกับคาเคดะอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวดู part หน้ากันดีกว่า ก็ตอนที่เจ็ดนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย